ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมา ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะ ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะนะคะตัวเน้นเจนุชอบเลขหนึ่งนะหนึ่ง หนึ่งงวดนี้เจนุชอบหนึ่งค่ะ งวดนี้วันที่ สองมกราคมนี้เจนุขอให้สูตรการวิเคราะห์เหมือนเดิมขอให้อย่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะขอให้แบบ ขอให้หนึ่งมาขอให้หนึ่งมาขอให้หนึ่ง เอาจริงชอบหนึ่งห้า เจนุกชอบเลยนะหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดชอบอันนี้คือชอบมากนะคะแต่เจ๊เอาตรงเจ๊ดูเจ๊ดูจากการวิเคราะห์นะคะ เจ๊ว่านะเจ๊ว่าตอนนี้เลขพี่น้องอ่ะมามาบ่อยมากเลขพี่น้องอ่ะมาบ่อยอะไรหรือป่ะมันมาตั้งแต่อะไรหรือป่ะ สองสามสองสามเลขพี่น้องนะมาสองสาม มาสองหนึ่ง มาสามสี่ และก็มาสองหนึ่งอีกเนี่ยเลขพี่น้องมาสี่สี่งวดติดแล้วทุกคน เลขพี่น้องมาสี่งวดติดแล้วถ้าวันนี้เลขพี่น้องนะ ขอให้มาหนึ่งศูนย์ ขออย่างเดียวอย่าออกสองหนึ่งซ้ำเพราะว่ามันมีหนึ่งไงเจ๊ให้หนึ่ง นะคะอย่าอย่าออกสองหนึ่งนานเลขพี่น้องขอแล้วก็อย่าอย่าออกอย่าออกเลขซ้ำเลย จริงๆนะคะทุกคนสังเกตป่ะสังเกตป่ะเลขพี่น้องเริ่มมาแล้วจากเมื่อก่อนเลขพี่น้องไม่ค่อยออกไม่มีน้อยมาก มีเลขพี่น้องตั้งแต่มันเริ่มสตาร์ทตั้งแต่สองสาม สามสอง แล้วก็สองหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ สามสี่ สี่สามแล้วก็ มาสองหนึ่งหนึ่งสองอีกงวดที่แล้ว เลขพี่น้องออกสี่งวดติดแล้วนะคะเจ๊กลัวเจ๊กลัวเลยเจ๊กลัวอย่าอย่ามาเลขพี่น้องเหอะ เอาจริงๆเจ๊ไม่รู้นะมันเริ่มปีใหม่แล้วไงมันพอมันเริ่มปีใหม่แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกแนวทางไหน เออ แต่ที่แน่ๆเจ็ดอะเจ็ดอะไม่เห็นโผล่มาเลยเจ็ดอะโผล่มาน้อยมาก แต่ถ้าวันนี้จะมีเจ็ดขอให้เป็นเจ็ดหนึ่งเท่านั้น ขอให้เป็นเจ็ดหนึ่งเท่านั้นแต่ที่เจ๊นุกชอบเลยนะชอบหนึ่งห้า หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดขอให้มาขออย่ามาหนึ่งหนึ่งอย่ามาเบิ้ลแค่นั้นจบ เออ โอเคค่ะโอเคค่ะทุกคนขาขอวันนี้ผิดพลาดอะไรอ่ะเจนุขออภัยด้วยนะ เอาจริงเจนุเข้ามาสามสี่งวดแล้วจริงๆอ่ะก็ถือเอาตรงรัฐบาลเจนุอ่ะ ถือว่ากลับมาปังแล้วนะ สามตัวก็เฉียดนะคะแต่ขอให้วันนี้สามตัวสายด่วนแบบปังๆไปเลย ทุกคนค่ะอ่ะเดี๋ยวเจนุกจะให้ทุกคนดูใบเขียวก่อน ใบเขียว ใบเขียว อ่ะใบเขียวนะ ใบเขียวอ่ะดูคนดูใบเขียวโอ้โหอีเพจปลอมมึงก็มารวมมึงก็ ยีหน้าด้าน พร้อมนะอ่ะเดี๋ยวเจนุจะให้ทุกคนดูใบเขียว อ่ะพร้อมแคปไหมคะพร้อมแคปไหมคะ เจนุกไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันกฎหมายให้ทุกให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะ บัญชีณัฐนันท์ค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือใบเขียว อันนี้คือใบเขียวค่ะ <coughs> ใบเขียวค่ะอันนี้คือใบเขียว ใบเขียวเจนุกชอบเลขหนึ่ง มีหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสี่หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งห้า นะคะสามตัวคือแปดหนึ่งสาม สามตัวพี่นุกชอบออกย้อนตรงๆเลยอันนี้เรื่องจริง อันนี้คือใบเขียวนะเจนุกลงให้ที่หน้าเพจแล้ว นะคะถ้าใครยังไม่ได้ก็ดูซะ นี่นะคะลงให้ที่หน้าเพจ นะคะนะคะนะคะ นี่นะคะ นี่ใบเขียวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสายด่วน สายด่วนโอเคทุกคนผิดถูกยังไงเจนุขออภัยด้วยนะ อ่ะ สายด่วนประจำวันที่สอง หกหนึ่งห้าสองหนึ่งแปดและก็แปดหนึ่งห้า ทุกคนระวังเพจปลอมเพจปลอมระบาดหนักมาก สายด่วนใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวย ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวย สายด่วนใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวยจ้า พิมพ์คำว่ารวยๆนะ ขอให้วันนี้ทุกคนสำเร็จโชคโชคหมานหมานใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มเจนุกนะคะไอ้เข้าบ้านเข้าบ้านฟรีตลอดชีพนะคะสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ ตัวนี้น้ำมัน น้ำมันตึงจิตมีไม่เยอะนะคะเหลือสิบกว่าอันสองร้อยแปดสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีได้เข้าบ้าน วี ไอ พี ตลอดชีพนะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้